เฮ้ยผมขอสึกแบบมันซึ้งเหลือเกิน เฮ้ยสวัสดีคนไทยที่กินลำไยจากข้างทางที่ขอทานข้างถนนที่คนเดินผ่านไปผ่านมาแถวหน้าสภาที่คนป้าติยายืนดูเป็นกระชา โอ้โหวันนี้มันช่างคึกขนองตาผมขนองเกินครับโจ๊ก พี่น้องวันนี้ก็อยู่กับชายที่เราจะกันดีในนามเขา คนแปลกหน้าทุยไอ้เหี้ยดูชื่อก็รู้แล้ว คนแปลกหน้าทุย เราเล่นอ๋อคือพี่บูลไลนิ่งนั่นเองครับโอเค นายทำคลิปโอเคทำ เดี๋ยวไม่ทำ <laughs> ตอบก่อนไม่ทำไม่ทำ ไม่ทำ ไม่ทำไม่ทำ ไม่ทำครับไม่ทำไม่ทำที่นอนวันนี้ก็จะมาหนึ่งหนึ่งกันครับที่นอนจากที่รู้กันดีว่า เมื่อฝีมือพงกับพี่บุญอ่ะเราแบบผมอาจจะแข็งแกร่งแบบพอกันอ่ะหรือไม่เขาอาจจะแข็งแกร่งกว่า กูแกล้งแม่ง ที่นอนพี่ปูนผมจะชอบเรียกเขาว่าได้อะไรอย่างเงี้ยจริงเออ เฮ้ยดาบ อ๋อไม่ ไม่ติดไม่ติดดาบผมไม่ติด โอเค ก็ตอนดาบติดไฟไหม คือดาบผมไม่ติดไฟแล้วไง เฮ้ยน้องขอจับไปบอกเขาก่อนว่าทำไมดี เฮ้ยเดี๋ยวมีอะไรมาใหม่วะ โอ้พระเจ้ามันคือเฮียอะไร เข็มทิศขโมยอะครับเข็มทิศอะไรอะ มันทำอีอย่างได้กูไม่อ่าน อ๋อ เข็มทิศหาตีนนี่เอง เจ็ดเก้ที่น้องก็ทำสนามไปเรียบร้อยที่น้องสนามของเรานั่นคือตรงกลาง คือด้านนี้อย่างที่เรารู้กันดีว่าด้านนี้มันเป็นด้านที่พื้นที่ตรงกลางมันน่าจะเป็นสนามมาก นี่ ทำตรงกลางก่อน คือนาๆถ้าคุณจะทำสนามจะทำเดินแบบนี้ทำเอาใช้บนในดีกว่า มันจะสะดวกกว่า เราก็จะเอากรอบเพชรกันทั้งทีมเอากรอบเพชรทั้งตัวครับ แล้วก็ฟาร์มเหล็กไปก่อนครับฟาร์มเหล็กฟาร์มพวกกลุ่มของไปก่อน ขอตัดไปตอนที่แบบเราเตรียมของพร้อมกันจะฟัดกันแล้วครับเขียนซุกรองเท้าเฉย โอเคก็ตัดกลับมา ตอนนี้มาถึงช่วงเวลาที่คุณรอคอยกันแล้วครับ มาเลยบูม ช่วงเวลาที่คุณรอคอย อุตตะนะ มือดำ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  ตอนนี้ก็ใช้ดาบเหล็กสู้กันครับฝึกครั้งนี้มาสูสีกันเหลือเกิน มันดูเดือดเผ็ดมันเหมือนกะเพราไก่ที่กูเพิ่งแดกมาเมื่อกี้ อู้เฮ้ยไปกันเสียจังหวะ ตั้งหลักตั้งหลักกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ อยากคิดว่าจะสู้ข้าได้บุยนิ่ง ศึกครั้งนี้มาสู้สีดูเดือดเผ็ดมันก็พอ อุ้ยต้องเร็วกว่านี้เราต้องเร็วกว่านี้ช้าเขาให้ได้ต้องช้าเขาให้ได้ แตก รอบแรกผู้ชนะไปก็คือผมครับพี่น้อง พี่น้อยที่เมื่อกี้ผมแบบอาเจียนคือมันจะเริ่มตั้งแต่นานแล้วครับแต่คือแบบด้วยความที่อยู่ดีแบบเราไปแดกกะเพรามาไงแดกของเยอะเกิน ทำให้เราต้องไปเคลียร์ห้องน้ำก่อน ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ากูไปทำไม ให้กูต้องไม่เสียเวลา ที่เราฝึกให้มันเมามันดุเดือดเพราะจะต้องมาสู้คนที่แข็งแกร่งพอกับเรา ไอ้ที่คุณเห็นเมื่อกี้ผมเกือบพลาดแล้วอีกหนึ่งมือผมยังเตรียมพร้อมไม่เต็มที่ กระดูกนิ้วยังไม่เตรียมพร้อมอ่ะบูเรเน่ง เอาไปซะของข้า รับไปซะ ทำให้มันสูงนี้ก่อน รู้สึกมันแบบมันเตี้ยไปอ่ะ สูงนี้สักนิดนึง สูงมาเนี้ย โอเค ตัดมารอบสอง วางเพียงตั้ง มาเลยมาเลยมาเลยบุญน้ำบุญน้ำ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  รารา เราจะทิ้งจังหวะการตีเราต้องตีให้ไม้สุดที่จะทำได้ช่วงเวลานั้น หนึ่งวิธีต้องตีสองครั้ง เข้ามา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 ไปหนึ่งนะ เพิ่มสูงไปหนึ่งเพิ่มความสูงก่อน ตีเร็วเกิน ตีเร็วไปหน่อยนิดนึง โอเคเอาใหม่เอาใหม่ วุ้ยวุ้ย อย่าทิ้งจังหวะครับอย่าทิ้งจังหวะมาเขาได้ตีส่วนเราไม่งั้นเขาจะดูดเลือดเราเขาดูหนักอยู่ มาเลยหมูดำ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 ไปตายซะ กูจะไปตายกูจะชนะเพื่อน้องๆผู้ตาม ที่ดูคลิปนี้อยู่ที่น้องกูว่าต้องมีคนดูประมาณ300คน น้องๆฝากถึงอนาคต300คนกูต้องชนะได้ อยู่ดำมือดำมือดำตายซะบวยนี่อย่าตีสวนกูบอกอย่าสวน มาเอ้ย เอ้ยเหี้ย คึกอยู่วันนี้คึกอยู่เหมือนกัน รอบที่สองผมก็ชนะตามเคยครับด้วยความเก่งที่ฝึกมาทั้งชีวิตด้วยแรงนิ้วครับผมบอกแล้วเล่นนิ้วบ่อยๆมันจะเป็นแบบนี้ครับมันจะเก่งๆ พี่น้องครับฝึกเล่นนิ้วบ่อยๆแบบผมครับแล้วคุณจะตีเร็วกว่าผมเล่นนิ้วบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่ง โอเคเอาให้เขาก่อน อันนี้ไม่น่าตกกันนะคือแบบมันไม่น่าตีแบบเด้งแบบเนี่ยเพราะจาก แต่เพื่อความปลอดภัยครับเพื่อความแบบแน่นอน 100% มา คือถ้าอยากเป็นถ้าเป็นดาบทองมันจะไวกว่านี้ครับคือแบบเดียวมันคือมันตีเดียวตายแน่ๆ มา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  โอ้โหเดือดมัน ต้องเร็วกันนี้ต้องเร็วกันนี้ ดาบมันเริ่มแรงแล้ว โอ้โห จังหวัดนี้ผีต้องคึกวันนี้ต้องคึกวันนี้กูต้องเร็ววันนี้ต้องแข็งแกร่งวันนี้เสียงก็กลับมาโอ้โหไอ้รถไปตอนนี้ แตกไหมไม่แตกครับโอ้โหเขาดูดทัน ศึกครั้งนี้มันช่างเมามัน โอ้ย โอ้ยคุณนึกว่าทะลุว้า เมื่อกี้กูตีเข้าเยอะไปอ่ะท้ายเข้าแบบเด้งเข้าไปตอนนั้นก็คือไอตอนเขาเด้งอ่ะมันทะลุไปเว้ยแล้วพอมันทะลุอ่ะมันตีไม่ถึง คือดาบกูไม่ตีทะลุบล็อกไงไอ้เหี้ยแล้วคือนะคือแบบโอ้โห ตายเลยแพ้เลย รอบที่3ฝ่ายชนะคือพี่บูนนะโอ้โห ตอนนี้คือผมนำไปแล้วไอ้นี่2เมื่อกี้เขามีพลังแห่งบัค คุ้มครอง แต่ครั้งนี้ข้าจะชนะเจ้าให้ได้ แป๊บนึงขอซื้อรองเท้าก่อนนะ เก้าขอซื้อรองเท้าก่อนนะบุญ รองเท้ารองเท้าโอเค นี่แสดงว่าถ้ามึงตีเร็วเกินมันก็จะทะลุเว้ย ตาสุดท้าย โอ้ตาสุดท้าย ทองเลยทองเลย แป๊บนึง ช่างแม่งดับเด็กเนี่ยขี้เกียจละ โอเคโอเค ดับทองดับทอง บุญดับทองดับทองดับทองไปแทงกันไม่รู้แล้วรอบเลย ดับทอง โอเค มันจะดับเด็กเหรอโอเคจะไปที่เราฝึกครั้งนี้ก็คือฝึกครั้งท้ายก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ครับมาเลยมา โอเค เร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้อย่าเข้าสู่ได้แบบ1 วินาทีนี้ เฮ้ยรถมาเสียงมาโอ้โหรถมาเสียงแบบดัง เมื่อกี้แต่ตื่นขึ้นมาที่โอ้โห รถมึงขับผ่านในตอนนี้บ่อยเกิน เสียงรถรบกวนไอ้ชิบหาย สุดต่อยกันอยู่เขาซัดกันอยู่นี่รถมารบกวน แน่นอนฝั่งที่เราไปก็คือฆ่า ไอ้เหี้ยกูต้องหาภาพมาตัด <laughs> ไอ้เหี้ยกูหาภาพมาตัดได้นะมึงจะตัดเอาให้เฟี้ยวเลยแบบว่าใครผู้ชนะจริง <laughs> ข้าคือผู้ชนะบูไลนิ่ง บอกแล้วตั้งแต่ตอนนั้นที่ข้าได้แพ้เจ้าไปอะข้าได้ฝึกฝนโดยการแบบฝึกเป็นกระสอบทรายมาโดยตลอดข้าได้ฝึกความเร็วนิ้วข้าได้นิ้วบ่อยๆเป็นทุกวัน สุดท้ายข้าก็แข็งแกร่งกว่าเจ้าทิ้งกันมาไว้ก่อน เรื่องนี้สอนว่าถ้าคุณอยากเก่งเกินกว่าพวกผมต้องเล่นนิ้วเก่งกว่าครับต้องเล่นนิ้วบ่อยๆจำไว้พี่น้อง ตาสุดท้าย มันใช้ดาบไปเท่าด้วยโอ้มันใช้ดาบ มาเลย คือไอ้ skin อะมันไม่เกี่ยวกันนะมันอยู่ที่ความชอบส่วนตัวครับ อุ้ยเฮียขอสวนแล้ว มาเอาจริงกันดีกว่า กูก็ต้องเอาจริงด้วย มึงคิดว่ามึงกระโดดตีเอาจริงกูเหรอกูก็ใช้ความเร็วนิ้วแต่เอาจริงดิ <laughs> เหี้ย นิ้วกูมันเร็วจริงอะไรจริง เร็วเกินตรงน้ำอุ่นพื้น เฮ้ย ตายได้ไงวะ เฮ้ย เราแพ้เขา เราพ่ายแพ้ตัวเขา มาเปิดโปรไอ้เหี้ยใจเกม พี่น้องแต่ที่แบบคุณดูคลิปนี้ไปแล้วคุณก็แบบเป็น คือคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกเราใครเป็นฝ่ายแพ้ฝ่ายชนะ เราไม่รู้ แต่ที่รู้ กูแม่งเมื่อยนี่ใช่ไหม เออ เออ อย่างนี้แหละ ใช่ จริงจัง จริงจังมากไอ้เหี้ยกูโคตรจริงจังเลย เอาซื้อของผิดซื้อของผิด พอละ โอเค พี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ปูนของเราครับที่มาเล่นกับเราในวันนี้ครับ จบเลยไหมจบเลย จบเลย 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 พี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่บูนอะไรนี่ครับที่มาเล่นกับเราในวันนี้ครับที่นอนเขาก็คิดว่ากูไม่ทำคลิปแล้ว <laughs> ไม่บอก อย่าลืมไปดูนะพี่บูน งั้นสำหรับคลิปนี้ช่วงนี้ก็ต้องขอบคุณจากเพียงเท่านี้สำหรับผู้ชมที่ดูมาถึงตอนนี้ไอตาท้ายถึงกูจะแพ้ แต่ไม่ใช่ว่ากูแบบ สู้เขาแล้วไม่มีโอกาสชนะ เอาไอ้ภาพอยากมีเรื่องเหรอ <laughs> อยากมีเรื่องเหรอ อะไรอะไร เอามีอะไรมีอะไร เดี๋ยวตบหรอก โอ้ โอ้